วันนี้เต้าพลอยก็ชวนแม่ขวัญมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์พุทธมณฑลสายหนึ่งกันนะคะ รอบนี้เราก็มาเป็นครั้งที่สองแล้ว พี่พอก็บอกว่าอยากกินชุดหม้อไฟ ก็เอาใจคนป่วยกันหน่อยค่ะ พอพี่ๆเขามาส่งเต้าพอดก็งงมากเลยนะคะว่ามันหลายจานมากเซ็ตชุดหม้อไฟนี้ราคา สามร้อย บาท เขาก็จะมีทั้งเนื้อตุ๋นเครื่องในและก็เนื้อน่องลาย และก็ผักบุ้งสูได้มาครบแล้วพี่พอดก็ขอเช็คงานว่าครบหรือเปล่าแหมก็ไม่พลาดข้าวสวยร้อนๆหม้อไฟมาส่งแล้วเต้าพอดพูดคำเดียวเลยค่ะว่าหอมมาก อย่างแรกที่เขาจะลองก็นี่เลยค่ะ เนื้อน่องลาย จุ่มแล้วก็ขึ้นแล้วก็กินได้เลย พี่ๆที่นี่เขาบริการดีมาก มีการเอาพัดลมมาเป่าหม้อให้ด้วยนะคะคำแรกรู้เรื่องเลยค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมาก จริงๆวันนี้พี่พอดก็บอกกับแม่ขวัญว่าเขาตั้งใจมากินผ้าคีริ้วเต้าพอดนะบอกตรงๆเลยว่าสายเนื้อของแท้ค่ะ ในเมื่อลูกอยากลองพอพบก็รีบจัดการให้ทันที ส่วนของแม่ขวัญก็จะหนักไปตรงที่เนื้อตุ๋นกับเนื้อสดนะคะคลิปก่อนหน้านี้ที่เรามากินเป็นครั้งแรกเราจะมากันสองคน พอเจ้าเต้าพอเห็นนะ ก็ลบเราให้พามาอีก เขาบอกเลยว่าถ้าเขามาเขาจะต้องกินเซตนี้ จริงๆแม่ขวัญอยากลองเมนูอื่น เพราะที่เนี่ยเขามีหลายเมนูมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวของเขานะบอกเลยว่าเด็กอะทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ถ้าจะให้ดีต้องกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆของเขาด้วยนะคะ เข้าแล้วก็กลมกล่อมกันได้เป็นอย่างดีเลย คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วอะนี่ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่พี่พอเขาอยากลองผ้าคีริ้วนะ บอกเลยว่าหมดค่ะ พอกินไม่ทัน เซ็ตหม้อไฟ สามร้อย บาท กินกัน สาม คนแบบจุกๆเลยนะคะ เราข้าวคนละถ้วยน้องพอเนี่ยเขาจะเป็นเส้นใหญ่ แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ หม้อไฟจะมอดนะคะ เพราะว่าเขามีพัดลมเป่าให้เราอยู่ตลอดเวลาไฟนี่ลุกท่วมตลอดเลยใครอยากมาลองแล้วพิสูจน์ความอร่อยกันนะคะ มาที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์พุทธมณฑลสายหนึ่งได้เลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดที่กินดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องแม่ขวัญพาลูกเที่ยวเอาไว้ด้วยนะคะสองแม่ลูกก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมที่อยู่ข้างๆนะคะ